สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะสำหรับในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ นะจ๊ะ เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ถ้าท่านเกิดในช่วงนี้ ท่านมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ มาลงได้เลย เพราะว่ามีหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่า เอ๊ะ เกิดพศสองห้าหนึ่งศูนย์ ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดก่อนต้องเกิดก่อนนะจ๊ะ ต้องเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้เลยนะจ๊ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ก็คือเกิดในระหว่าง เอ่อ ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ท่านลงในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปี ลงล่วงหน้านะจ๊ะ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ ตามระเบียบเลยก็คือท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่ง หากท่านอายุครบ หกสิบ ปีในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิด ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือน ที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่หนึ่ง ถ้าไม่ใช่วันที่หนึ่งค่ะ ก็ถัดจากเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ก็ฝากอีกในเรื่องหนึ่งกรณีที่ผู้สูงอายุที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว ยังไม่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ท่านไปลงได้เช่นกันนะคะ ระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ กับการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรณีที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว ไปลงในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยที่ไม่ต้องรอในปีงบประมาณถัดไปนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้ค่ะ ก็มีอยู่หลายๆท่านที่สอบถามมาว่า เอ๊ะ ถ้า หกสิบ ปีแล้วไปลง ค่ะ ไปลงก็ลงได้เลยนะคะ ลงในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่มีการได้รับย้อนหลังนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิม แล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ